เมื่อวานนี้คุณ Noppatjak Attanon ครับได้พาไปทำความรู้จักกับบริการ Grab Taxi กับ UberX กันไปแล้ว วันนี้ครับจะพาไปเจาะลึกชีวิตของคนขับรถแท็กซี่แบบพรีเมียม ทั้งบริการ GrabCar แล้วก็ UberBlack กันบ้างครับ บางคนเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ารายได้ดีมากจนน่าอิจฉาเลยครับ ติดตามรายงานจากคุณ Noppatjak Attanon ครับ
นี่คือเอกสารแจ้งรายรับของวิสูตรกระจรภพ หนึ่งในผู้ให้บริการ GrabCar และ UberBlack วิสูตรเล่าว่า รายได้กว่า 20,000 บาทต่อสัปดาห์นี้ ยังไม่หักค่าเช่ารถ ที่สนนราคาอยู่ที่วันละ 1,300 บาท หรือ 9,100 บาทต่อ 1 สัปดาห์ อันนี้เป็นใบจ่ายเงินของพี่วิสูตรซึ่งอันนี้คือรายสัปดาห์ใช่ไหม13 ถึง 19 ตุลาคมก็คือ 7 วัน อันนี้เป็นฝั่งรายรับรายได้นะ 21,959 บาท แต่ว่าต้องหักค่าเช่ารถ 9,100 บาท เงินรับสุทธิเลยเงินรายได้เลยก็อยู่ที่ประมาณ 12,000 13,000 นะ อันนี้รายสัปดาห์นะ
รายสัปดาห์
พี่วิสูตรไม่ได้ให้บริการเฉพาะ UberBlack เท่านั้น แต่ยังรับงานของ GrabCar อีกด้วย ทำให้รายได้ตรงนี้ เพิ่มขึ้นเกือบคูณ 2 เอาเดือนที่ผ่านมาเลยเนี่ย
เอาเดือนที่ผ่านมานะครับ เฉพาะ Uber นี้ก็ 40,000 46,000 ประมาณ 48,000 เฉพาะของ Uber
เฉพาะ Uber นะ
ของ Grab ก็ประมาณ 3,000 30,000 ประมาณ 30,000
ก็ประมาณ 78,000 เกือบ 80,000
ถัวเฉลี่ยฮะถัวเฉลี่ย
รายได้ 70,000 แตะ 80,000 บาทนี้ใช่ว่าจะได้ทุกคน พี่วิสูตรเล่าว่า หลายคนรายได้เดือนละ 10,000-20,000 บาทเท่านั้น บางคนขี้เกียจไม่ค่อยออกขับรถ แต่ยังต้องจ่ายค่าเช่ารถอยู่ ทำให้ขาดทุนเลยก็มี แต่ตัวพี่วิสูตรเอง มีทั้งความขยันและประสบการณ์ในการขับรถรับแขก
คือเราต้องสังเกตชีวิต คนออกจากบ้านไปทำงานกี่โมง แบ่งเวลาเอาอย่างของผมเนี่ยตี 4ก็ไปอยู่แถวแถวสุขุมวิทเพราะมันจะมีสนามบิน
ครับ
พอเสร็จจากนั้น9 โมงเข้าบ้านนอนละ
ฮะ
ออกมาอีกทีก็3 โมง4 โมงเย็น
ครับ
ก็ลากถึงเที่ยงคืน คือเราแบ่งเวลานะครับชีวิตคนเรามันก็อยู่ประมาณนี้ เช้าออกไปทำงานก็ไปดักเขารออยู่นั่น
ครับ
เย็นเขากลับเราไปดักเขาอยู่นั่น คนไปกินข้าวกี่ทุ่มกลับคนไปกินเหล้ากี่ทุ่มกลับถ้าสังเกตอย่างเงี้ย
ครับ คนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของ GrabCar หรือ UberBlack จะต้องมีใบอนุญาตรถยนต์บริการทัศนาจรหรือว่ารย10 หรือว่าป้ายเขียวแบบลีมูซีน และผ่านการคัดเลือกคุณสมบัติจาก Uber และ Grab ก่อน และที่สำคัญคือรถที่จะออกมาให้บริการ ก็ต้องเป็นรถระดับพรีเมียม ที่ออกหลังปี 2009 เท่านั้น แล้วมีสเปคไหมครับว่าต้องเป็นรุ่นโตโยต้าเป็นรุ่น
เป็น Toyota Camry
ต้องแคมรี่อย่างต่ำใช่ไหมครับ
นะครับ Accord Honda Accord Nissan Teana ทั้งหมดนี้ต้องเป็นปี 2009 ขึ้นไป ครับ
เห็นบางทีก็มีเบนซ์ BM ในข่าวก็เห็นมีบ้าง
ก็ คือเกรดเนี้ยครับรถญี่ปุ่นตรงนี้ปุ๊บแล้วที่เหลือก็คือเป็นรถยุโรปก็คือขึ้นไปได้หมดเลย เป็น Benz เป็น BM เป็นอะไรก็แล้วแต่ได้หมดฮะ
ครับ
แต่ต้องเป็นป้ายเขียวจดทะเบียนรย10คือทะเบียนจะขึ้นต้นด้วยนอนเน
นอกจากจะเป็นทางเลือกของผู้โดยสารแล้ว การเข้ามาของ Grab และ Uber ก็ถือเป็นทางเลือกของคนขับรถด้วยเช่นกันครับ Noppatjak Attanon เนชั่นทีวี รายงาน